ได้ใช้ทิศครับคุณ
งานแต่งจ้า งานแต่งหลานสาวจ้ะ นี่งานคืองานแต่งของทางภาคอีสานเขาจ้ะ ผ้าผ่านก็สวยงาม บรรยากาศในงานแต่งจ้า ค่ะหัวก็มา พอเราฟ้าวฟังว่างเว้ว่าสั่น เออ เป็นไรลูกหายแล้วเด้อ หายแล้วไปไปลุกเลยลุกเลย เออลุกเลยลุกเลยไป
ย่างย่างเดี๋ยวผูกแขนก่อน
<laughs>
ผูกให้แล้วผูกกันนั้นแล้ว
เออมันจากเมียมันจากไปมันหนหวย
เปลี่ยนสูตรเลยนี่แม่นี่ผูกให้แล้ว
เออ
น้องแม่ลูก
ยุ่งเมื่อคืนครั้งนึงเอิม
ไวมากแต่ว่ากัน
เออ
อยู่ดีมีแฮง
ทำใจจ้อย
มันสั่นไหมพ่อหลวง
ไปผูกแขนนั่นหวะ มาบัดนี้เข้ามาออกไปบัดนี้ บรรยากาศในงานแต่งจ้า หลายคนหลายคนหลายคนบอกครับ เออ
แม่หนูไปนะคะ แม่หนูไปในเด้อ
ไปป้อนได้ไหม ควันดอกควันดอกไป
กล้วย
อยู่นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ
ไอ้ตุ้มต้องอะไรเป็นพวกใส่มือเจ้าบ่าว
เขา
มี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 ไอ้ตุ้มต้องเอาใส่มือเจ้าบ่าว
แขนแล้วสักวันเปิดก่อน
อยู่อยู่
เขาแขน โยกเขาวันมาแต่เลิกเอา
ว้าย
อาบน้ำข้ามทะเลกับหิเป้ามาก
บรรยากาศงานแต่งจ้า แม่แม่จ้า เออ
มันทันสมัยแล้ว
เออ คำว่าโบราณบอกกึกละติ
เป็นเวรที่ไหนไปได้เบิด
เออ
อันนี้ก็ห้องเขาห้องกลาง
เออทางได้ก็ได้ฐานะทางได้ก็เอาเลยแต่ว่ามือหนึ่งเป็นที่
มือเนี่ยยกขึ้นเออ เออ
มันสั่น
ไอ้พ่อใหญ่พามผูกก่อน เข้าจังผูก
ผูกกันแล้วผูกได้ผูกกันไปหาหมดแล้วนะ
เออ
แม่จะได้ทำท่าเมียเรา
แม่ดอกก็เมียดอกมือนี่
ไว้ว่าเมียจังไหนเนาะ
เอาเมียกับเมียกับทำก็ได้ดอก
เมียคำกันมันก็ฮอดลูกแล้วเนาะ
เดี๋ยวกับพี่บ้านบ้านให้ก็นอนดอก
บ่ละเนาะบ่ให้อาบน้ำบ่
อาบได้ดอกมือเดียว
โอ้ยจังไหนเนาะกินเบียร์เบิดสองขวด ตัวอันนี้แม่ไฟสั่นสั่นไปเฮ็ดทำไมได้นี่บ่ได้เลย
เฮ็ดกินอะไร เฮ็ดกินเฮ็ดสั่นอะไร
แม่นเบิ่งลูกเพิ่นแน่บาดนี่
อ้วนอ้วน
เอาเมียผูกแขนลูกมัน
เขาจะบอกน้ำไหลลูกแม่เสียใจนะ
นางง่วงในลูกสาว
ไอ้เพื่อแม่นะ
ไปรถเออ เอาละแม่นี่ผูกแขนให้น่ะ เห็นผูกแล้ว
ยาว
จบคนงาม มาแม่ติดกันเอาอันอันนี้ เจ้าให้ย่าค่ะมาพี่
บ่ได้ก็จะไปพาดเอาพาดเอา
บายแม่บายลูกแม่ก็จะบาย
เอาพาดไว้พาดไว้รถเรานั่นอยู่บ่ได้หรอก
นี่
เด้อ
ตอนนี้ก็คือกันแล้ว
พ่อแม่ได้
ไปผูกไปกับผูกไป
เก่งๆ
แล้วแล้วเปิดเลย
เอ
มันยังได้เหรียญ โอ้ยขาดขาดขาดใส่เรียนอยู่ใส่เรียนอยู่ใส่
กำลังผูกคอต่อแขนกันจ้าเพื่อนเพื่อนเพื่อนนะ เจ้าสาวเจ้าบ่าวเอ้ยเจ้าสาวเจ้าบ่าวใส่แหวนให้
หนู เอาเรียกจุกได้เยืมได้ดิยืม คว้างเอาก็ได้ดอกผูกก็ได้
มันสั่นเนี่ยที่แรกมันสั่นผูกมาได้เพื่อนเพื่อนได้ว่าเอาไม่เพื่อนนะ
น่ะมันก็ได้แหม ไปผูกแขนเฮ็ดไว้ยาวๆผัดอันซุ่มมันยาวผัดเอาไปโรงเรียน ซุ่มมันยาวไม่ใหญ่ต้อยเจ้า ซุ่มนี่ผัดเฮ็ดสาร
สร้างแล้วนะเขามาเด็ดแล้วนะ
ซุ่มยาวๆผัดเอาไปโรงเรียนว่านี่แม่ยาวบ่แม่นผูกไข่แขนคู่สองทบพุ่นหวะ
เออ ไปเฮ็ดซีเนาะ
โอ้ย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 